ฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เด่น สอง และ สี่ ส่วนตัวเจาะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่อง LTS อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับแนวทางดีๆทุกๆวันที่ช่องนี้ ด้านล่าง ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ